สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยอ้ายสุภูสุพนครับผมมื้อนี้พอกับเบาบารถไถอินดี้ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับคลิปนี้เนาะนะครับเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้ครับ5040D ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับมื้อนี้เตรียมส่งมอบ นะครับเอาขึ้นรถขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นจอห์นเดียร์ 5040D 40 แรงม้านะครับ นี่ก็ปลายทางกับบ้านยังกับบ้านโนนสูงบ้านโนนสูงนะครับ ตำบลดอนกลางหรือเปล่าแต่ผมจำไม่ผิดนะครับแต่เขาเนี่ยบ่ได้บอกอำเภอครับ จังหวัดละกันนะครับ ตัวนี้เป็นเงินสดครับพี่น้องนะครับเงินสดอีกเช่นเคยนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ จองตั้งแต่มกรานะครับรถมามือเสามือนี้มาประกอบทรงเลยนะครับ กะมือเสามา4คัน ประกอบทรง ทั้งหมดแล้วครับตอนนี้โล่งโจ้งประมาณนั้นสี่เลยนะครับ นี่แหละ นะครับสต็อกรถก็เหลือโล่งโจ้งเลย เพราะว่ามือเสาได้ประกอบจัดส่งไปประกอบแล้วก็เตรียมส่งมอบน้ำเน่นะครับคันนี้ก็สิเดินทางก่อนครับ อุปกรณ์ของเพิ่นมี3อย่างครับพี่น้อง มีตัวรถ40แรงม้าครับ ติดสติกเกอร์รถไถอินดี้ครับ ใบมีดดันดินของหน้าซ่าครับ ผานพ่วนที่ใส่จะเป็นผานหาของ CMT ครับพี่น้องใบ24นิ้วครับนี่ยกข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับ ผานพ่วนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นผานยกล่องนะครับเป็นของ CMT เหมือนกัน นะครับนี่ เป็นของ CMT ผานยกล่อง นะครับ พอดีของผมสั่งมาก็มีทั้งFC ทั้ง กาฬสินธุ์เพิ่นมาเอาไปนำนะครับ2ตัว แล้วก็ตัวนี้นะครับเอาจะส่งมอบเลยนะครับใส่กับ40แรงม้าเป็นผานใบ24ครับตัวนี้ ผานใบ24นะครับสามารถปรับได้ขยายได้นะครับ ปรับองศาของใบก็ได้ขยายความกว้างก็ได้นะครับกว้างสูงสุดถ้าผมจำบ่ผิดนี่ ประมาณเมตรกับอีก เมตร50 เซนน่ะพี่น้องนะครับเสมอห้อยล้อพอดีนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ถ้าเบิ่งตรงๆก็จะประมาณนี้ล่ะ นี่ใส่ครับ 40แรงนะครับปานยกล่องนะครับลูกค้าเพิ่นเอาไปเฮ็ดมันสำปะหลังเฮ็ดอ้อยนะครับ นี่ใส่กับรุ่นนี้เลย นะครับ ราคาก็อยู่625,000ครับคันนี้625,000อุปกรณ์3ชิ้น นะครับ อุปกรณ์3อย่างนะครับ ตัวนี้พร้อมเสร็จ เรียบร้อยนะครับ แล้วเรียบร้อยเลยก็คือไปมีดันดินผานพ่วนแต่บ่มีโรตารี่มีผานยกล่องครับ625,000นะครับ ของแถมเต็มรถครับบอกได้เลย นี่ นะครับ เต็มรถเลยในรถก็มีอีกนะครับในรถมีเบียร์2ลัง <laughs> นะครับในรถมีเบียร์2ลังอันนี้ถุงนี่เดี๋ยวปิวบ่เนาะบ่น่าจะปิวนะครับถุงเครื่องไม้เครื่องมือสายลมนะครับต่างๆเวทหลายๆท่านถามมาว่าได้แถมบ่40แรงนี่ผมแถมให้ฟรีเลยครับเวทหน้าเวทล้อพร้อมนี่ครับเวทล้อผมก็แถมหัวหน้า ใส่ให้จังสีเลยครับบ่ให้พี่น้องไปปวดแอวจมใส่รถปวดแอวหรอกครับผมใส่ให้พร้อมเลยฟรีนะครับถ้าเกิดพี่น้องอยากถอดออกบ่ว่ากันครับแต่ว่าปวดแอวแน่นอนหนัก <laughs> นะครับหนักแท้แน่นอนตัวนี้ น้ำหนักกับประมาณ48กิโลกรัมนี่ครับ เขียนไว้48 kg นะครับ เรียบร้อยนะครับไฟแสงสี ครบนะครับตัวนี้กระจังหน้ามีไฟ LED พร้อมเป็นไฟ ลักษณะ daylight นะครับตัวนี้ผมบ่ได้ให้ติดตลอดนะครับผม ต่อใส่ต่างหากเลยนะครับไฟข้างบนนะครับมีสวิตช์มีฟิวตัดนะครับตัวนี้ แต่งให้อย่างดีครับตัวนี้ ผมเฮ็ดเองกับมือครับก็มีอาจจะบ่สวยงามปานใดก็ บาบาเฮ็ดเอง <laughs> นะครับประมาณนี้ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้ำแน่นะครับผมคลิปต่อไปเป็นคลิปส่งมอบคันนี้แหละครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเนื้อไปทาแล้วว่าท่านนะครับ สีซื้อเนื้อไปทานะครับถามมาซอยจุกับบาวบาทว่าท่านเฮ้ยขอบคุณ FC ได้หลายครับ ว่าอยากซอยจุกับบาวบาทนะครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับเด้อโอเคครับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องมาเพียงเท่านี้ครับบาวบาทรถไถอินดี้ขอกราบสวัสดีครับ